ป้ายยาแผนประกันสุขภาพยอดฮิตของเมืองไทย Elite Health Plus วงเงินเหมาจ่าย 20 ล้านบาท โดยปกติแล้วนะคะ Elite Health Plus นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 แผนค่ะ แผนที่ 1 วงเงิน 20 ล้านบาทก็คือแผนนี้นั่นเอง แผนที่ 2 วงเงินค่ารักษานะคะ 40 ล้านบาท แผนที่ 3 วงเงินค่ารักษา 75 ล้านบาท และแผนที่ 4 ค่ะ วงเงินค่ารักษา 100 ล้านบาท แผนที่ขายดีนะคะ ที่สุดเลยก็คือจะเป็นแผนตัว 20 ล้านนี้ค่ะ มาดูความคุ้มครองกันค่ะว่าได้อะไรบ้างนะคะ ค่าห้องค่าอาหารค่าบริการโรงพยาบาลนะคะ ได้อยู่ที่ 10,000 บาท หรือเหมาจ่ายห้องเดี่ยวมาตรฐานเริ่มต้นค่ะ เวลาเรา admit นอนโรงพยาบาลเราใช้วงเงินไหนก็ได้ที่เราได้ผลประโยชน์สูงสุดนะคะ อันนี้คือจุดเด่นของ Elite Health เลยนะคะ ห้อง ICU นะคะเหมาจ่ายตามจริงนะคะ แล้วก็ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นค่าตรวจวินิจฉัย ค่ายา ค่าบริการพยาบาล ค่าแพทย์นะคะ แล้วก็ค่าผ่าตัดใหญ่นอนโรงพยาบาลผ่าตัดใหญ่ไม่นอนโรงพยาบาล อันนี้เหมาจ่ายอยู่ในวงเงิน 20 ล้านนะคะ จ่ายตามจริงไปเลยนะคะ และในส่วนของค่ายากลับบ้าน ตรงนี้เขาจะมีวงเงินที่แยกออกมานะคะ เวลาที่เรากลับบ้านคุณหมอจ่ายยามาให้เราทานที่บ้านนะคะ ตรงนี้จะมีวงเงินให้นะคะ 100,000 บาทสูงสุดถึง 30 วันเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่วิอธิบายไปมันจะเป็นลักษณะแบบผู้ป่วยในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผู้ป่วยนอกกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าผู้ป่วยนอกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของผู้ป่วยนอกจะเป็นในส่วนของค่าตรวจวินิจฉัย 30 วันก่อนและหลัง admit ค่ารักษาพยาบาลหลังจากการ admit ภายใน 30 วัน หรือว่าการ follow up นั่นเองนะคะ ค่ารักษาพยาบาลจากการเกิดอุบัติเหตุภายใน 24 ชั่วโมง ค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหลัง admit นะคะ คือการกายภาพบำบัดหลังจากออกจากโรงพยาบาล ตรงนี้เหมาจ่ายตามจริงนะคะ และมีอะไรอีกนะคะ ในส่วนของค่ารถพยาบาลฉุกเฉิน ค่าผ่าตัดเล็กนะคะ แล้วก็ค่ารักษามะเร็งและไตวายเรื้อรังนะคะ คือการมาล้างไตนั่นเองนะคะ อันนี้ใช้แบบผู้ป่วยนอกได้ด้วยนะคะ จ่ายตามจริงอยู่ในวงเงิน 20 ล้านบาทเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของ Elite Health Plus เนี่ยค่ะ เขาเป็นแผนแพ็กเกจพรีเมียมเนาะ เป็นแพ็กเกจใหญ่วงเงินสูง เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะไม่ได้มีแค่ 13 หมวดมาตรฐานตามที่คปภ.กำหนดนะคะ ตรงนี้จะใส่ความคุ้มครองเพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วย แผน 20 ล้านมีความคุ้มครองเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ ตามตัวหนังสือสีชมพูนี้นะคะ คือค่าแพทย์เฉพาะทางค่ะ จ่ายตามจริง ค่าวินิจฉัยภาพขั้นสูง MRI CT scan PET scan อันนี้สามารถใช้แบบผู้ป่วยนอกได้ด้วยนะคะ ไม่ต้อง admit ก็สามารถใช้ MRI ได้ CT scan ได้ PET scan ได้นะคะ อันนี้เหมาจ่ายอยู่ในวงเงิน 20 ล้านบาทเลยค่ะ และมีในส่วนของค่ารักษาทันตกรรมเนื่องจากอุบัติเหตุด้วย บริการช่วยเหลือฉุกเฉินทางการแพทย์ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่าใช้จ่ายสูงมากๆเลยนะคะสำหรับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทางการแพทย์ทีนี้ใครนะคะที่ฟังวิป้ายาแผน 20 ล้านบาทไปแล้วนะคะ อยากทราบเบี้ยนะคะ เดี๋ยวไปดูเบี้ยกันค่ะ ตรงนี้เป็นตัวอย่างเบี้ยนะคะ ผู้ชายและผู้หญิงอายุ 30 ปีถึง 35 ปีค่ะ